สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาพบกับคลิป เรื่องคำกริยา โดยครูนงลักษณ์ มาตชัยเคนนะคะ คำกริยาหมายถึงคำที่แสดงอาการหรือแสดงการกระทำ 2. ทำหน้าที่เป็นประธานกริยากรรม อย่างเช่น กิน เรากินอาหาร ประเภทของคำกริยา 1. กริยาที่มีหน่วยกรรม 2. กริยาที่ไม่มีหน่วยกรรม กริยาที่มีหน่วยกรรม คือคำกริยาที่มีนามวลีตามหลัง หลักจำง่ายๆ ต้องมีคนมาเติมเต็มตัวอย่างเช่น ชาวนาเกี่ยวข้าว นักเรียนเขียนรูป แม่สอนลูก น้องกินข้าว คำกริยาทวิกรรม คือคำกริยาที่มีนามวลีสองหน่วยตามหลัง หน่วยหนึ่งเป็นกรรมตรง และหน่วยหนึ่งเป็นกรรมรอง เช่น เขาสอนภาษาไทยเด็กๆ แม่ให้เงินน้อง กริยาที่ไม่มีหน่วยกรรม คำกริยาอกรรมคือคำกริยาที่ไม่มีนามวลีทำหน้าที่กรรมตามหลัง เช่น พระอาทิตย์ขึ้น น้องหัวเราะ คำกริยาคุณศัพท์ คือคำที่แสดงคุณสมบัติหรือสภาพของคำนาม เช่น เด็กคนนี้สวย ละครสนุก คำกริยาไม่มีหน่วยกรรม กริยาต้องเติมเต็มคือคำที่ต้องมีนามวลีตามหลัง ไม่ได้ตามหลังเพื่อเป็นกรรม แต่ตามหลังเพื่อเติมเต็มและขยาย มักมีคำว่า เป็น เหมือน คล้าย เกิด เท่า มี ปรากฏตัวอย่างเช่น ปีนี้เกิดน้ำท่วมใหญ่ เด็กคนนี้เหมือนพ่อมาก ท่ารำคล้ายท่าสอดสร้อยมาลา กริยาที่ไม่มีหน่วยกรรม กริยานำคือคำกริยาที่อยู่หน้าคำกริยาหลัก เพื่อเพิ่มความหมายให้กับคำกริยาหลักตัวอย่างเช่น คุณช่วยเปิดพัดลม คำว่าช่วยที่คุณครู ทำเป็นสีฟ้าไว้นะคะ คือกริยานำ ส่วนเปิดเป็นกริยาหลัก ฉันเตรียมเย็บกระทง คำว่าเตรียมเป็นกริยานาม ส่วนคำว่าเย็บเป็นกริยาหลัก นักเรียนตั้งใจเรียนวิชาภาษาไทย ตั้งใจคือกริยานาม ส่วนคำว่าเรียนคือกริยาหลัก กริยาที่ไม่มีหน่วยกรรม คือกริยาตาม เป็นคำกริยาที่ปรากฏอยู่หลังคำกริยาชนิดอื่น ไม่มีความหมายตรงๆ เป็นเพียงความหมายที่เน้นหรือบอกทิศทางของคำกริยาที่อยู่ข้างหน้า มักมีคำว่า ไป มา ขึ้น ลง เข้า ออก ให้ ไว เสีย เอา ตัวอย่างเช่น เด็กคนนี้เก่งออก คำว่าออกเป็นกริยาตามนะคะ รถวิ่งเร็วขึ้น คำว่าขึ้นเป็นกริยาตาม เราไปไหว้พระมาออก คำว่าออกเป็นกริยาตามนะคะ ต่อไปเป็นคำวิเศษ คำวิเศษก็แบ่งเป็น 4 อย่างด้วยกันคือ 1. คำวิเศษสามัญ 2. คำวิเศษขยายเฉพาะ 3. คำวิเศษแสดงคำถาม 4. คำวิเศษบอกเวลา คำวิเศษทำหน้าที่ขยายกริยา และใช้เป็นส่วนหลักของวิเศษวลี คำวิเศษนั้นปรากฏตามคำกริยา คำวิเศษสามัญ คำวิเศษที่ขยายคำกริยาทั่วไปตัวอย่างเช่น ฉันเบื่องานจัง คำว่าจัง เป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่างาน เขาเจ็บจริงๆ จริงๆ เป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าเจ็บ คำวิเศษขยายเฉพาะ คือคำวิเศษที่ขยายคำกริยาคำใดคำหนึ่งโดยเฉพาะ ตัวอย่างเช่น เด็กคนนี้ขาวจั๊วะ คำว่าจั๊วะขยายคำว่าขาว น้องเคี้ยวข้าวตุยตุย คำว่าตุยตุยขยายคำกริยาว่าเคี้ยว คำวิเศษแสดงคำถาม คือคำวิเศษที่ใช้แสดงคำถามอย่างเช่น ทำไมคุณจึงไม่มาทำงาน เพราะเหตุใดเขาจึงมายืมเงินเธอ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไร คำวิเศษบอกเวลา อย่างเช่น กลางคืนมีร้านอาหารโต้รุ่ง พรุ่งนี้ฉันจะไปภูเก็ต เมื่อกี้ใครมา เราเล่นรำวงเวลากลางคืน วลีและกริยาวลี องค์ประกอบของประโยคปกติจะประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดง โดยภาคประธานจะมีองค์ประกอบสำคัญคือนามวลี และภาคแสดงจะมีองค์ประกอบสำคัญคือกริยาวลี มาดูตามตัวอย่างนะคะ ตามในตารางภาคประธานกับภาคแสดง ภาคแสดงก็คือกริยานั่นเอง ภาคประธานคือแมวกระโดด แมวเป็นประธาน กริยาคือกระโดด นักเรียนทุกคนในโรงเรียนร่าเริงกันเต็มที่ ลีลาท่ารำของรำวงไม่เป็นประโยคเพราะไม่มีกริยาวลี นาฬิกาข้อมือเดินไม่ตรงเวลาเป็นประโยคเพราะมีกริยาวลี นักเรียนโรงเรียนสตรีวิทยาไม่เป็นประโยคเพราะไม่มีกริยาวลี นักเรียนกำลังรับประทานอาหารเป็นประโยคเพราะมีกริยาวลี กริยาวลี วลีที่ประกอบด้วยคำกริยาอย่างน้อยหนึ่งคำ กริยาวลีเป็นส่วนประกอบ สำคัญของประโยค ใช้แสดงอาการ แสดงสภาพ แสดงสถานะ หรือแสดงความรู้สึกของคำ ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค เช่น เจ้าหน้าที่ทุกคนพากันโล่งอก คำว่าพากันโล่งอกคือกริยาวลี แม่ครัวเพิ่งทำกับข้าวเสร็จ เพิ่งทำกับข้าวเสร็จคือกริยาวลี หนุ่มสาวจับคู่กันรำวงสนุกสนาน คำว่าจับคู่กันรำวงสนุกสนานคือกริยาวลี แต่ก่อนชาวนาจะช่วยกันปักดำข้าวกล้าในนา จะช่วยกันปักดำข้าวกล้าในนาคือกริยาวลี สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนด้วยนะคะ คลิปนี้คุณครูขอนำเสนอจบเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ